สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลแสงกันนะครับฉบับตื่นและไม่ตื่นนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ skill แรกนะ ชื่อว่า red อะไรบางอย่าง light light อะไรบางอย่างนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรารออีกครั้งกันนะครับ skill ที่สองครับ skill ที่สอง นี่ครับ skill ที่สาม นี่ครับ skill ที่สามก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ที่สี่ โอ้โหไม่ชัด นี่ครับ ผมจะให้ดูอีกรอบกันนะครับ นี่ครับ skill แรกครับ skill แรก ไม่โดนนิกเกอร์ skill ที่สองครับ skill ที่สามครับ นี่ครับดู skill แรกครับ ไม่โดนครับเมื่อกี้ skill สุดท้าย โอ้ยเจ้า มันเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย นี่ครับ ไปดูผลตื่นกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูผลตื่นผมขอจัดการในตัวนี้ให้ได้ก่อน อือ ไปครับ ไปดูผลตื่นกันครับ โอเคครับ มาดูผลแสงตื่นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา skill แรกครับ อู้ มันจะมี ถ้าเรากดชาร์จไปนานๆนะครับ skill แรกมันจะมีแบบธนูออกมาสามดอกนะครับนะ ดูใหม่ครับ นี่ครับ ทุกคนจะได้ยินเสียงใช่ไหมครับ ต่อไป skill ที่สองครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน skill ที่สามครับ นี่ครับ skill ที่สามครับ ส่วน skill สุดท้าย เดี๋ยว skill สุดท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูให้อีกรอบนะ ส่วน skill บิน ก็จะเลี้ยวได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีกันเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ